พี่น้องคะ ตอนหาเสียงดิฉันจำได้ที่สนามรัชมังคลาฝนตกแบบนี้ ดิฉันรับปากกับพี่น้องประชาชน จะกระชากค่าครองชีพขึ้นมาและตอนนี้ดิฉันก็กระชากสำเร็จค่ะพี่น้องคะ มะนาวลูกสิบห้าบาทกินกันไปหรือยังคะ กินกันลงไหมคะ ก๋วยเตี๋ยวชามละยี่สิบบาทข้าวแกงยี่สิบห้าตอนนี้ดิฉันกระชากขึ้นไปเป็นสามสิบห้าถึงสี่สิบห้าสำเร็จหมดทุกร้านแล้วค่ะ มันมีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านหนึ่งอยู่เชียงใหม่ ไม่ทำตามนโยบายกระชากค่าครองชีพให้ดิฉัน คือเขาขายก๋วยเตี๋ยวแค่สามบาท ดิฉันไม่พอใจมากวันนั้นไปที่หน้าร้านและดิฉันก็เลยทำขาแพงโชว์มาเลยค่ะ แล้วมวลมหาประชาชนเนี่ย ปราบยากจริงๆค่ะของลุงกำนันเนี่ยของลุงผู้ใหญ่เนี่ย แก๊สน้ำตาก็เอาไม่อยู่ วันก่อนหลวงปู่ไปสรสก็ถวายแก๊สน้ำตาท่าน แต่ก็ยังเอาไม่อยู่ ดิฉันก็เลยไม่เอาแก๊สน้ำตาแบบนี้ดิฉันใช้วิธีขึ้นราคาแก๊สหุงต้มแบบนี้น้ำตาทุกหลังจริงๆค่ะ พี่น้องคะสองปีเก้าเดือนสองวันไม่มีวันไหนที่ไม่มีความสุขเลยค่ะ และดิฉันได้สร้างสถิติค่ะที่มีคนมาขับไล่มากที่สุดในโลกค่ะ เกาหลีใต้เรือล่มนายกไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกัปตันไม่ได้เป็นญาติเป็นอะไรเลยลาออกคนอะไรหน้าบางบาง ดิฉันเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยดิฉันจำได้ว่าคนมามากถึงหกล้านชิวๆค่ะ นี่ถ้าไม่ใช่เพราะถวิลเปลี่ยนนายกละดิฉันไม่มาพูดอย่างนี้หรอกค่ะ แต่ดิฉันก็ได้สร้างสถิติใหม่นะคะปกติเล่นบอลเนี่ยสูสีมันต้องสองต่อหนึ่ง แต่มติศาลรัฐธรรมนูญค่ะดิฉันทำให้ขาดลอยเลยค่ะศาลรัฐธรรมนูญมีมติว่าฉันผิดเก้าต่อศูนย์ค่ะ ปปช มีมติว่าดิฉันผิด เจ็ดต่อศูนย์อีกแล้วค่ะ และดิฉันค่ะ ก็ได้ตายคาระบอบประชาธิปไตยอย่างที่ปรารถนาไว้ค่ะ แต่พี่น้องประชาชนไม่ต้องห่วงนะคะถึงแม้ว่าดิฉันจะตายไปแล้วดิฉันก็มีคนรับไม้ต่อค่ะชื่อคุณนิวัฒน์ธรรมโลงค่ะ ถามว่านิวัฒน์ธรรมโลงเป็นอะไรกับดิฉันไม่ทราบทราบแต่ว่าเป็นญาติห่างๆกับสุริยาหีบศพค่ะ ก็คงจะรับไม้ต่อค่ะ ยังไงดิฉันก็ไม่ไหนล่ะค่ะดิฉันจะอยู่ตรงนี้เพราะดิฉันมาจาก การเลือกตั้ง ในที่สุดก็ได้ตายสมใจจริงๆครับพี่น้องประชาชนครับ และความสำเร็จครั้งนี้ คือความสำเร็จของมวลมหาประชาชนผู้มีหัวใจทองคำทุกท่านและวิงวอนพี่น้องที่ไม่ได้ออกมาพี่น้องอีสานบ้านเฮาออกมาหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ปักใต้บ้านเรายังเข้มแข็งอยู่ใจไหม ร้อยที่สุดพี่น้องปักใต้ร้อยที่สุด ร้อยร้อย ผมรู้สึกรักพี่น้องปักใต้อย่างแรง พี่น้องชาวกรุงเทพมหานครยังมั่นคงอยู่ใช่ไหม ทางเหนือเจ้าต้องมาช่วยกันนะเจ้า ยังขาดอยู่กำลังหลักคือสามสี่เหล่าทัพโดยเฉพาะทหารเรือครับ พี่น้องมวลมหาประชาชนไม่ได้เรียกร้องให้ท่านปฏิวัติเพราะนั่นไม่ใช่ทางออก เพียงแต่ท่านประกาศว่าเรายืนเคียงข้างมวลมหาประชาชน มวลมหาประชาชนอยากจะฟังเสียงว่าแม่สาวแก้มเรือทหารเรือมาแล้ว เราอยากฟังแค่นี้ครับ ว่าทหารเรือมาแล้วครับ มาเถอะครับ พี่น้องทหารอากาศต่อไปจะไม่ขาดรักนะครับทัพบกทัพเรือตำรวจเขาอวดเรื่องแฟนนักหนา ทำไมน้อลูกทัพฟ้า จึงหาแฟนได้ยากเย็น ต่อไปทหารอากาศหาแฟนไม่ยากเย็นมาที่หาสาวๆมวลมหาประชาชนได้เลยครับ ทหารบก ท่านประยุทธ์ต้องแถลงการต้องประกาศตัวแล้วว่าอยู่เคียงข้างมวลมหาประชาชน ไม่ต้องปฏิวัติ ไอ้ที่ว่าลืม ลืมทหารเดินดิน ลืมถิ่นราเก่าเมืองลพบุรี ลืมเจ้าลืมรถเจียมสี ลืมสิบตรีคนนี้เสียแล้วนางเราจะไม่ลืมท่านเลย พี่น้องตำรวจตระเวนชายแดนพี่น้องตำรวจทั้งหลายหากทางการไม่เรียกตัวพี่กลับ มีเสียมสงบมีจอบสงาบจะทางให้ราบระบอบทักษิณ ต้องมาช่วยกันแบบนี้ มาเถอะครับมวลมหาประชาชนพี่น้องอีสานมันเฮ้าต้องออกมาครับใครไม่มีแฟนมาหาแฟนที่นี่ สาวๆที่นี่สวยๆทั้งนั้น เพราะผู้หญิงวันนี้ครับเขาบอกว่าผู้หญิงวันนี้เนี่ยนะแฟนก็ต้องหา ขาก็ต้องเรียว หน้าต้องไม่เหี่ยว นมนิดเดียวก็ไม่ได้ ไม่กี่พรุ่งนี้แล้วครับไม่กี่ชั่วโมงแล้วเราจะนับความสำเร็จนะพี่น้องที่เคารพรักครับท่านมหาตมะคานธีเคยกล่าวเอาไว้ว่า จงใช้ชีวิตราวกับว่าคุณจะตายในวันพรุ่งนี้จงเรียนรู้ราวกับว่าคุณจะมีชีวิตอยู่ตลอดกาล เราไม่รู้ ว่าวันเวลาที่เราใช้ชีวิตมากับวันเวลาที่เหลืออยู่ อะไรมันมากกว่ากัน แต่จงทำวันนี้ให้ดีทำวันนี้เพื่อลูกเพื่อหลานของเราครับพี่น้องครับใครไม่ออกมากรุณาออกมาเป็นส่วนหนึ่งของมวลมหาประชาชนครับ สุดท้าย สภาพนายกนกแก้ว ตอนนี้เหมือนสาวจันกั้งโกบ กั้งโกบอีสานนี่จังสี่ครับพี่น้องครับมันมองไม่ชัดต้องกั้งโกบ คนในรัฐบาลเขาหลอกใช้ขึ้นมาในตำแหน่งคุณจะรู้ว่าเมื่อคุณไม่มียศถาบรรดาศักดิ์ไม่มีอำนาจแล้วคุณจะรู้ว่านรกนั้นมีจริง สาวจันกั้งโกบมอบให้นายกนกแก้วครับพี่น้องสนุกด้วยกันไม่มีผลแล้วครับ อ่ะมือมือมือ ไม่อยากจะคิดสงสารไม่อยากจะคิดสงสารเห็นสาวจันนางซึมมีแฟนแล้วเขาก็ลืมยืมหลักกายสาวจันเชยชม หมดสิ้นความหมายแล้วเขาก็ไปลอยลม สาวจันคร่ำครวญตกลมเขาเบื่อเขาจมหนีไปไม่ลาย่ามเขาป่านี้นั่นนะโอ้นอสาวจันเจ้าข้างโกบซองให้เขาร้องจนเบิดทุกท่า ทุกท่าทุกท่าทุกท่าเออกินเป็นที่หลีไอ้คนหวังดีเคยเตือนเคยห้ามสาวจันเคยงามเจ้าเวทให้ทีเขากินแล้วหนีข้างโกบพ่อวอ พ่อวอเอ้ยพ่อวอพ่อวอคงเขาอจังแม่นสมหัวอกเจ้าตรมสมใจเจ้าเดโอ้เจ้าเพสมใจอายโอ้เจ้าเพสมใจอาย พอใจ หรือยังสาวจัน หรือฝันเห็นชายคนใหม่ โหยหวนชวนให้สงสาร เฝ้าบ้านน้องนับวันจะใหญ่ ใครเห็นเขาแห่งคิดสั่ง นอนนั่งเจ้าก็มองหัวใจจังว่าไผ กันลาที่ขันอาสารับเปลี่ยนคนเก่าสาวอันเอ้ยใจนี่บ่อยากเฝ้า อยากเฝ้าเอ้ยอยากเฝ้าอยากเฝ้าเออสาวแม่นมุมมองไม่อยากสำรองเพราะน้องคนเก่งก็นอนร้องเพลงหัวใจช้ำคงนอนร้องเพลงหัวใจช้ำหัวใจช้ำ อ้าวขอเสียงหน่อยแล้ว หวานนาชายคนใหม่ โหยหวนชวนให้สงสาร เฝ้าบ้านท้องนับวันจะใหญ่ ใครเห็นเขากะแห่งคิดดัง นั่งเจ้าก็มองหัวใจจังว่าไผ กันลาที่ขันอาสารับเปลี่ยนคนเก่าสาวจันเอ้ยไอ้นี่บ่อยากเฝ้า อยากเฝ้าเอ้ยอยากเฝ้าอยากเฝ้าให้เธอเศร้า นุ่นมอง สมองก็นอนกดเก่งก็นอนร้องเพลงเดี๋ยวซ้ำก็นอนร้องเพลงหัวใจช้ำ หัวใจช้ำ โอ้โหอยากดูลีลาพี่บองพี่บองครับ สู้ครับพี่น้องมาร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์ครับสวัสดีครับ
ตบมือให้กับสมชายหนองฮี
วงเล็บใหญ่
พี่สมชายครับ ตอนนี้นายกยิ่งลักษณ์ตกงานแล้ว
ครับ
ชวนไปนอนเล่นอยู่ที่หนองฮีใหญ่กับพี่สักคนเถอะ
ไม่เหมาะแล้วครับเพราะยิ่งลักษณ์เขาหนองฮีน้อยครับ
ขอบคุณครับปรบมือดังๆครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับอาจารย์ครับ